เครื่องปรุงที่เหมาะกับไทรอยด์เป็นพิษมีอะไรบ้าง ไปฟังกันในคลิปนี้ครับ 1. เกลือที่ไม่มีไอโอดีน ไทรอยด์เป็นพิษควรลดการกินไอโอดีน เพราะฉะนั้นควรใช้เกลือที่ระบุข้างฉลากว่าไม่มีไอโอดีนครับ 2. สมุนไพรสดหรือแห้ง โหระพา ผักชี โรสแมรี่ หรือออริกาโน ช่วยเพิ่มรสชาติโดยไม่ต้องพึ่งเกลือ แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายด้วยครับ 3. ขมิ้น มีสารเคอร์คูมินที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และช่วยลดความเครียดในร่างกายสำหรับคนที่ไทรอยด์ทำงานเกิน ใส่ในอาหารได้ง่ายและดีต่อสุขภาพ 4. น้ำมันมะกอก ใช้ปรุงอาหารแทนเนย หรือน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวสูง ช่วยลดการอักเสบและดีต่อหัวใจ ซึ่งสำคัญมาก เพราะไทรอยด์เป็นพิษอาจกระทบระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ครับ 5. กระเทียม มีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยปรับสมดุลร่างกาย ใช้ปรุงอาหารแทนเครื่องปรุงสำเร็จรูปที่มีโซเดียมสูงครับ